ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ภาพของวิศวกรคนหนึ่ง ที่ไม่ได้กำลังสร้างตึกสูงเสียดฟ้า แต่เขากำลังสร้างความหวังขึ้นมาใหม่ ในพื้นที่ที่เพิ่งเกิดภัยพิบัติ วันนี้แหละครับเราจะมาทำความรู้จักกับเส้นทางที่โอ้โหน่าทึ่งมากของวิศวกรอาสาท่านหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับคำว่า ความสำเร็จในชีวิตการทำงานของเรากันใหม่อีกครั้งเลยก็ได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงลึกในเรื่องราวของเขากันเนี่ยนะฮะ อยากชวนที่ลองหยุดคิดกันสักแวบหนึ่งก่อนว่าจริง ๆ แล้ว อะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จในอาชีพของเรากันแน่ มันคือตัวเลขในบัญชีธนาคารหรือเปล่า หรือว่าเป็นชื่อตำแหน่งเท่ๆบนนามบัตร หรือว่าลึกๆแล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่สำคัญกว่านั้นซ่อนอยู่ เอาละครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นในโลกที่ ผมว่าเราทุกคนคุ้นเคยกันดีเลย โลกที่วัดความสำเร็จกันด้วยมาตรฐานแบบเดิมๆ แต่เรื่องมันมีอยู่ว่ากำลังจะมีวิศวกรคนหนึ่งครับ ที่ตัดสินใจก้าวออกมาจากกรอบนั้น เพื่อที่จะได้มองโลกใบเดิมด้วยสายตาคู่ใหม่ และนี่แหละครับ ตัวเอกของเรื่องราวในวันนี้ คุณสินชัยผู้แดง เป็นวิศวกรไฟฟ้าที่ต้องบอกว่าฝีมือดีมากๆเลยนะ แต่ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ เมื่อเขาได้ค้นพบว่า เฮ้ย ความรู้ที่เขามีทั้งหมดเนี่ย มันสามารถกลายเป็นแสงสว่างให้กับคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือได้จริง อ่ะ ทีนี้ลองมาดูความแตกต่างที่ว่านี้กันชัดๆเลยนะฮะ คือถ้าเป็นความสำเร็จแบบเดิมๆเนี่ย เราก็จะนึกถึงพวกโครงการใหญ่ๆ โครงการระดับเมกะโปรเจกต์ ตำแหน่งงานสูงๆ ใช่ไหมครับ แต่เป้าหมายใหม่ของคุณสินชัยเนี่ย มันคือการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้คน คือการไปฟื้นฟูความหวังให้กับชุมชน มันคนละเรื่องกันเลยอะจากโครงการพันล้านมาสู่การสร้างความปลอดภัยเล็ก ๆ ที่มันอาจจะดูเล็กนะ แต่มันยิ่งใหญ่มากในใจของผู้คน คือมันเป็นเป้าหมายที่บอกเลยว่าเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้จริง แต่แน่นอนครับว่าการเดินทางไปสู่เป้าหมายใหม่แบบนี้ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน มันคือการกระโจนเข้าไปอยู่ท่ามกลางพื้นที่วิกฤตเลยนะ เป็นที่ที่ความรู้ทางวิศวกรรมทั้งหมดที่มีเนี่ยต้องถูกเอามาใช้เพื่อช่วยชีวิตคนจริง ๆ ภารกิจของเขาก็คือ การนำแสงสว่างไปสู่ที่ที่มืดมิดที่สุด ลองนึกภาพตามดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลมากๆ จนไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง หรือในพื้นที่ภัยพิบัติที่แบบทุกอย่างมันพังทลายลงหมดแล้ว ณ จุดนั้นเอง ความรู้ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียนอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า และที่สำคัญที่สุดคือ มันใช้ตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานที่สุดของมนุษย์เรานี่แหละครับ และก็ท่ามกลางความท้าทายสารพัดรูปแบบนั่นแหละครับ ที่บทเรียนที่ต้องบอกว่าล้ำค่าที่สุดในชีวิตได้ปรากฏขึ้น มันคือการได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่าความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย นิยามความสำเร็จของวิศวกรอาสาเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่ว่าโครงการนั้นมันจะใหญ่โตแค่ไหน แต่มันวัดกันที่ว่าเราได้ใช้ความรู้ที่เรามีเพื่อสร้างความปลอดภัย และฟื้นฟูความหวังให้กับผู้คนในสังคมได้มากแค่ไหนต่างหาก แต่ถึงแม้พลังของคนคนเดียวมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ สุดท้ายมันก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ดี การเปลี่ยนแปลงที่มันจะยิ่งใหญ่และยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจุดเล็กๆ หลายๆ จุด ถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นพลังของเครือข่ายอาสาสมัครนั่นเองครับ คือต้องยอมรับว่าพลังของคนคนเดียวเนี่ยมันน่าทึ่งมากนะ แต่พลังของเครือข่ายที่ทุกคนมาร่วมมือกันเนี่ย โห มันเหมือนกับว่าเราสามารถขยับภูเขาทั้งลูกได้เลย มันคือการสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ใหญ่ขึ้น ระดับโครงสร้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนคนเดียวอาจจะทำไม่สำเร็จก็ได้ แล้วพลังของเครือข่ายนี้มันทำงานยังไง คือ step แรกเลยนะ คือการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญจากหลาย ๆ ด้านเข้ามา เหมือนเราเอาตัวต่อจิ๊กซอว์หลาย ๆ ชิ้นมาต่อกัน เพื่อแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้น พอรวมตัวกันได้แล้ว step ที่ สอง ก็คือการขยายผลกระทบ ร่วมกันลุยในปัญหาที่มันใหญ่ขึ้น ท้าทายขึ้น และสุดท้ายครับ มันไม่ใช่แค่การช่วยเป็นครั้ง ๆ ไปแล้ว แต่มันคือการสร้างระบบการช่วยเหลือขึ้นมาเลย เพื่อให้ความช่วยเหลือมันไปถึงคนที่ต้องการได้อย่างเป็นระบบและยั่งยืน และส่วนที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุดเลยนะ คือเรื่องราวทั้งหมดนี้มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าคุณสินชัยกำลังส่งต่อจิตวิญญาณแห่งการให้นี้ต่อไป เพื่อสร้างเป็นมรดกที่จะยังคงอยู่ไปอีกนานแสนนานเลย ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยครับ จากภารกิจส่วนตัวของคนคนหนึ่ง ตอนนี้มันได้เติบโตจนกลายมาเป็นเหมือนกับเป็นหัวใจของทั้งองค์กรไปแล้ว มันไม่ใช่แค่ความคิดของคนคนเดียวอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคนมีส่วนร่วมกันสร้างขึ้นมา สิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่แค่การสอนงานแบบปกติทั่วไปนะ แต่มันคือการปลูกฝังหัวใจของผู้ให้ ลงไปใน ดี เอ็น เอ ขององค์กรเลย เพื่อที่จะบ่มเพาะคนรุ่นใหม่ขึ้นมา คนที่ไม่ใช่แค่ทำงานเก่ง แต่เป็นคนเก่งที่พร้อมจะใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วย และนี่แหละครับ คือมรดกที่มีชีวิตที่จะคอยสร้างแรงบันดาลใจต่อไปได้อย่างไม่รู้จบ เรื่องราวของคุณสินชัยก็จบลงตรงนี้ แต่คำถามสำหรับพวกเราทุกคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้ ลองกลับมาถามตัวเองดูนะครับว่า ทักษะที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เราจะเอามันไปสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบไหนให้กับโลกรอบตัวเราได้บ้าง ใครจะไปรู้นะครับ บางทีคำตอบของคำถามนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในแบบฉบับของเราเองก็ได้